สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ครูจะมานำเสนอ โครงการจัดการเรียนรู้ วิชาคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพรหัสวิชา 3001401 จำนวน 3 หน่วยกิต 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะเราจะเรียนทั้งหมด 18 สัปดาห์แล้วทั้งหมด 54 ชั่วโมงเนาะในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงพุทธศักราช 2563 หมวดวิชาสมรรถนะแกนกลางกลุ่มวิชาคณิตศาสตร์จัดทำโดยนางสาวกฤชอร รัศมีรัชกุล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ครูวุฒิปริญญาตรีวุฒิปริญญาตรีคณิตศาสตร์ ปริญญาโทวิจัยและประเมินผลการศึกษา ครูเป็นครูหมวดวิชาคณิตศาสตร์นะแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ วิทยาลัยเทคนิคพิจิตร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะ จุดประสงค์รายวิชาเพื่อให้ข้อที่ 1 เข้าใจสถิติพื้นฐานตรรกศาสตร์ และกำหนดการเชิงเส้นนะคะ ข้อ 2 สามารถนำความรู้เกี่ยวกับสถิติพื้นฐานตรรกศาสตร์ และกำหนดการเชิงเส้นไปประยุกต์ใช้ในงานอาชีพได้ ข้อที่ 3 มีเจนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ต่อมานะคะ สมรรถนะรายวิชาข้อที่ 1 ใช้ค่ากลางและการจัดการการกระจายตามลักษณะของข้อมูล ข้อ 2 ใช้ค่ามาตรฐานในการเปรียบเทียบข้อมูล ข้อ 3 ประยุกต์ตรรกศาสตร์ในการให้เหตุผลจากสถานการณ์ที่กำหนด ข้อ 4 ประยุกต์กำหนดการเชิงเส้นในงานอาชีพ คำอธิบายรายวิชานะคะ ศึกษาและฝึกทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ เกี่ยวกับสถิติพื้นฐานตรรกศาสตร์ และกำหนดการเชิงเส้น และการประยุกต์ใช้ในงานอาชีพในหลักสูตรนี้คุณครูกฤชอร รัศมีชกุลได้ปรับปรุงหลักสูตรทางด้านเทคโนโลยี เช่น Facebook Line Google Form YouTube Microsoft Teams แล้วก็ครูก็สอนผ่าน แท็บเล็ต แท็บ S7 แล้วก็โน้ตบุ๊กเนาะครูจะสอนณห้อง 324 แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนะครูอยู่วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนะสื่อการเรียนของการสอนของครูครูได้เรียบเรียงหนังสือรายวิชาคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพรหัสวิชา 31404 ให้กับสำนักพิมพ์ศูนย์ส่งเสริมอาชีวะเนาะผู้เรียบเรียงก็คือรองศาสตราจารย์ดรเทียมจันทร์แล้วก็ครูกิจอรรัศมีชกุลแล้วก็เพื่อนคุณครูดารารัตน์เงินชุ่มนะคะ หน้าตาหนังสือของคุณครูก็จะดูปกก่อนนะคะ ดูปกหน้าตาหนังสือของครูก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะนี่เป็นสีแดงเลยนะคะ หนังสือของครูครูมีหนังสือประกอบ แล้วครูก็มี PowerPoint ทุกหน่วยการเรียนรู้เลย PowerPoint ก็ประกอบบางทีนักเรียนบางทีนักศึกษาเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อหนังสือ เนาะไม่บังคับให้ซื้อหนังสือเลยนะคะ หนังสือเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนักศึกษาไม่มีหนังสือนักศึกษาก็ศึกษาผ่าน ช่องทาง YouTube ของคุณครู นางสาวกฤชอร รัศมีรัชกุล แต่เดี๋ยวหรือกลุ่มไลน์ที่ครูตั้งไว้ สำหรับครูที่สอนแต่ละห้องแต่ละแผนกเนาะครูก็จะส่งชีตไปให้นะว่าทำแบบหัดหน้าไหนอยู่ในหนังสือไหนครูก็จะส่งชีตเป็นไฟล์ PDF หรือเป็นไฟล์รูปภาพเนาะประยุกต์ทางด้านเทคโนโลยีนะคะเดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปนะคะว่าคุณครูจะอธิบายและสอนเรียนรู้ประสบการณ์ไปควบคู่กับนักเรียนนักศึกษาให้มีอะไรนะให้นักเรียนนักศึกษาถามคุณครูได้นะคะยินดีตอบคำถามนักเรียนนักศึกษาถ้าสิ่งไหนที่คุณครูไม่รู้ครูก็จะแสวงหาความรู้เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้รับความรู้อย่างแท้จริงและมีประสบการณ์ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ